3 เหตุผลว่าทำไม Fed อาจจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยในไม่ช้านี้ 1. เงินเฟ้อได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว ทั้ง CPI และ PPI ซึ่งเป็นเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภคและฝั่งผู้ผลิตได้ปรับตัวลดลงกันมาเป็นเดือนที่ 9 แล้ว ขณะที่ Core PCE ปัจจุบันอยู่ที่ 4.6 ต่ำกว่าดอกเบี้ย Fed ที่ 4.75 ถึง 5% ข้อ 2 เศรษฐกิจสหรัฐกำลังเข้าสู่ภาวะ Recession ถ้ามาดู Leading Indicator Index ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งข้อมูลตัวเลขภาคเศรษฐกิจและก็ภาคการเงิน ปัจจุบันตัวเลขดังกล่าว ปรับตัวลดลงใกล้เคียงกับช่วง Hamburger Crisis แล้วก็ปรับตัวลดลงต่ำกว่าในช่วงที่เกิดโควิด -19 เรียบร้อยแล้ว จากข้อมูลของทาง TISCO Economic Strategy Unit พบว่า Fed มักจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยหรือชะลอการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่เศรษฐกิจเริ่มเกิดปัญหา ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจเอง หรือว่าฟองสบู่สินทรัพย์แตก เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นวิกฤตเหล่านี้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการล้มของทางธนาคารซิลิคอนวัลเลย์เครดิตสวิสหรือล่าสุดเองก็เป็น First Republic เหตุการณ์เหล่านี้เรามองว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ Fed ไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยได้อย่างรวดเร็วเหมือนในช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากความเสี่ยงในเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มเพิ่มสูงขึ้น ขณะเดียวกันธนาคารก็จะมีการระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น ก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยค่อยๆชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นเราคาดหวังว่าในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยดอกเบี้ยที่ Fed จะขึ้นเนี่ยอาจจะปรับขึ้นได้อยู่ราวๆสักประมาณไม่น่าเกิน 50 basis point แล้วนี่ก็คือเหตุผล 3 เหตุผลที่เรานำมาพูดกันว่าทำไม Fed อาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้ไม่มากแล้วในช่วงที่เหลือของปีนี้